นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ บ้านแพง
สภาพที่เขาว่า
บ้านแพงน้ำท่วมครับผม นี่เบิ่งสภาพนะครับผม เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันชัดๆเลยนะครับผม
น้ำท่วมเขากับเขาจมน้ำนี่ครับ
โอ้ย บ้านแพงน้ำท่วมนะครับ ท่วมฝั่งเดียวครับ ฝั่งนี้บ่มีหยังครับ ฝั่งนี้บ่มีปัญหา ท่วมอยู่ฝั่งเดียวนะครับ
ไปนี้แล้วก็ต้อง
นี่
ค่อย
มันถนนฝั่งพุ้นนี่เพิ่นสิตัดเข้าขัวอยู่นะครับ ตอนผมมา ตอนขามานะ เพิ่นตัดเข้าขัว นี่ครับ เราก็จะกลับไปนอนนะครับผม อ๋อ
เปลือย
กลับไปนอน
เปลือย
ก่อนจะนอนเราเก็บของลงรถกันดีกว่าไหม เพราะว่ามัน ผมว่ามันเหม็นอย่างเงี้ยตอนนี้ ก็คนเหม็นตัวไปว่ะ
เนี่ยคุยกับเบิ่งไล่ตัวอิหยัง
ครับ
บ่คือประจำมันคืออันตลอด ตั้งแต่ใส่ชุดอันหมอลำกับแดนเซอร์
เราก็จะแวะกินข้าวแล้วค่อยกลับไปนอนนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน Official ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ